ชื่อจริงชื่อออนวลีนาคสำแดงฤทธิ์นะคะเป็นคุณเป็นครูประถมนะคะอยู่ที่โรงเรียนชุมชนวัดหัตถสารเกษตรที่คลองห้าเนี่ยค่ะปกติจะสอนภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็มีวิชาสังคมเป็นหน้าที่พลเมืองค่ะ ตอนแรกเนี่ยใช้เป็นยี่ห้ออื่นอยู่นะคะแต่พอดีแฟนก็แนะนำว่าเออลองใช้ตัวนี้ดูไหมเฮ้ยมันมาใหม่นะลองใช้ดูมันสามารถเติม อี แปดห้า ได้พอได้มาใช้จริงๆก็สะดวกดีใช้คันนี้มาอยู่ประมาณปีเจ็ดเดือนแต่ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะคะรู้สึกมันสะดวกค่ะช่องข้างหน้าก็กว้างดีใส่ของอะไรแบบหยิบง่ายหยิบสบาย ขี่มาโรงเรียนตอนเช้าแล้วก็มีช่วงระหว่างวันก็ไปซื้อของ ซื้อของให้ทางโรงเรียนบ้างซื้อของรับแขกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วงเย็นก็มีไปห้างอะไรเงี้ยค่ะแบบเอาแบบสะดวกสะดวกอะค่ะไปก็คว้าไปเลยเอารถคันนี้ไปเลยโดยไม่ต้องเอารถคันใหญ่ๆออกไป ประทับใจตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะก็เรื่อง ใช้ อี แปดห้า ได้คือใช้ได้ทุกน้ำมันเลยแล้วก็จะมีเรื่องช่องใส่ของช่องด้านหน้าช่องด้านในแล้วก็เรื่องระบบเบรกแล้วการออกตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำได้ดีดูทันสมัยนี่นะคะดูโฉบเฉี่ยวเรื่องไฟส่องสว่างปกติเป็นคนขี่รถถนนใหญ่รังสิตนครนายกอย่างเงี้ยค่ะก็คันนี้ไฟชัดเจนไฟเลี้ยวไฟอะไรทำงานได้ดีค่ะอ่าด้วยความที่คุณครูหวานเป็นคนตัวรูปร่างค่อนข้างสูงนะคะส่วนสูงอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกสามารถขี่ได้ปกติสามารถควบคุมรถได้ดี เรื่องของกุญแจค่ะเอ่อเขาก็แบบทำมาให้เราแบบคล่องตัวสะดวกนะคะเวลาเราแบบอ่ะเสียบกุญแจไปปุ๊บมันไม่ต้องดึงกุญแจออกปกติแล้วเราใช้ยี่ห้ออื่นมันต้องดึงกุญแจออกตอนนี้เราสามารถบิดปุ๊บอ่ะแล้วก็เปิดเติมน้ำมันหรือเราหยิบของมันโอเคมากเลยนะคะสำหรับมอเตอร์ไซค์ฟินรุ่นนี้มันถูกใจมากเลยค่ะยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ